โอ้ดูรถสิรถ รถ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่งานท่าม่วงบ้านฉันนะคะวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือใกล้ปีใหม่แล้วนะคะแนวแบบงานวัดมากทุกคน รถเยอะมาก
มีเค้กด้วยนะคะ เป็นวุ้นเค้กนะลูก เก้าสิบบาทค่ะ ไปดูเจไต่ด้วยลูกนะ
อุ้ยน่ารัก
ลูกเจ้าเจมมี่อยู่ในนั้น
เสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ วันนี้มานะคะสทโจ๊กคนสองมาเลยนะคะใช่นะคะ
นะครับในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าชุดการแสดงเอ่อชุดเอ่อชุดประจำเนี่ยของทั้งสามศาสนาแล้วก็สี่วัฒนธรรมเป็นชุดอย่างไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้เดินอีกสักรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ให้เดินวนกันสักอีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่าคู่แรกก่อนนะครับเดินอีกหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะ
สำหรับชุดวัฒนธรรมศาสนาคริสต์นะครับ
มาเลยค่ะ
อ่าสทสุเทพนะครับ
โอ้
นี่
อันนี้เรียกเสียงเชียร์ได้เยอะนะคะ
อันนี้ขวัญใจแม่ยกอีกคนหนึ่งนะครับของบรรดาสทนะครับอันนี้เป็นวัฒนธรรมจีนนะครับ
ค่ะ ตามค่ะ
นะครับ เดินอีกสักรอบดีไหม
ช่วยเหลือความสามัคคีต่างๆมากมายนะคะ
ใช่ครับ
บ้านเราตรงนี้ก็จะมีศาสนาของอิสลามนะคะ ก็ถือว่านะคะมีเอ่อ
มัสยิด
มัสยิดถูกต้องค่ะ
นะครับเป็น
แล้วก็มีคริสต์นั่นก็คือวัดแม่พระมหาทุปนะคะ
อ่า มีโบสถ์นะครับโบสถ์โบสถ์คริสต์
แล้วก็ของวัดไทยต่างๆนะคะในท่าม่วงของเราก็มีมากมาย
ใช่ก็โบสถ์ของวัดไทย ครับ
แล้วก็รวมถึงเชื้อสายจีนก็มีอยู่ในอำเภอท่าม่วงนะคะ
ใช่ ถือว่าเป็นศาสนาเก่าแก่แล้วก็วัฒนธรรมเก่าแก่นะครับของ
ใช่
ทางตลาดท่าม่วงของเราชุมชนท่าม่วงของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ แแล้วก็ ดำดำรงในชีวิตของชาวอำเภอท่าม่วงด้วยการแสดงความรักที่ดีให้กับพวกเราพี่น้องชาวท่าม่วงด้วยกัน
เอาละครับก็มาถึงชุดสุดท้ายการแสดงนะครับก็เป็นการแสดงความย้อนยุคของทีมงานชาวบ้าน ฮอต
เดี๋ยวเราค่อยเดินขากลับไปซื้อ สเต็กกับ ชอบลูกอ่ะ อยากกินนมหนองโพเดี๋ยวค่อยมาซื้อ เฮ้ยเงี้ยวกินตั้งแต่เด็กเลยนะ ที่นี่สวยอะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ เทศกาลงานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ ที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเขาจะมีจัดงานแบบนี้ ส่วนที่เมืองกาญก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีเป็นคอนเสิร์ตนะคะ ที่โรงงานกระดาษซึ่งเราไม่ได้ไปเนาะแต่เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ กินเลยค่ะ
เพลงโฟล์กซองนะคะวันนี้มีด้วยกันสามเพลงด้วยนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆชาววงเราด้วยนะคะ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเพ้อ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคา เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ไม่มีทางหนี ได้
เมื่อกี้เพลงของโรงเรียนธรรมรอนะคะร้องเพราะมากคือเราชอบเพลงนี้มากเมื่อกี้เป็นเพลงของเบิร์ดธงชัยเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงของเบิร์ดธงชัยป้าจำได้เปล่า
ได้
คือหยกอะชอบฟังเพลงของเบิร์ดพี่เบิร์ดมากแล้วก็เมื่อกี้มันเพราะมากเราก็เลยแบบยืนฟังเพราะว่าเขาใช้กลองแต่ว่าเป็นแบบตีตีแบบตีตีเอาอะคือแบบ เออมันเท่ดีแล้วก็คนร้องก็ร้องเพราะมาก
มันเอาไอ้ มันเอาไอ้นั่นใส่เข้าไปในตู้แล้วมันจะดังเพลง
เอาอะไรใส่เข้าไป
ไอ้นี่ไงไอ้ที่ตีไง
เออคือ
ใส่ไปในตู้มันก็จะดัง
คือมันไม่ใช่กลองไฟฟ้าอะแต่แบบมันเป็นกลองที่เท่ดีอะ
อ่า
<laughs> ที่แบบคนสมัยก่อนเขาเล่นกันอะเราชอบมาก แล้วก็คนร้องคือร้องเพราะพูดกี่รอบแล้วเนี่ยแล้วก็แบบกีตาร์ใช่ป่ะเล่นเพลินมากมันมีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ <laughs> เดินมาจะดุดทางก็อยู่ก็ยังไม่รู้จะกินอะไร เมื่อกี้เพิ่งกินนมหนองโพไปแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรอีกเลย
ใช่ครับ นมข้นหวานหนึ่งชุดได้เลยครับ เอาเป็นแค่ช็อกโกแลตแล้วกัน ตังขึ้นแล้วป่าแป๊บนึงนะป่า
อุ้ย
ไอ้ป่าของป่าชิมก่อนป่าชิมก่อน
อืมอืมโคตรกรอบอ่ะเป็นปลาต้องโกะที่กรอบมาก
ทางเข้าเขื่อนท่าม่วง
นึกว่านึกว่าจะบอกว่าอยู่หน้ามูลนิธิ
ร้านนี้นะคะ ขายที่ไหนคะ
ทางเข้าเขื่อนท่าม่วงครับหกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงนะครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ มากันได้นะคะทุกคนร้านนี้นะคะ ปลาต้องโกะสเปนค่ะอร่อยมากอย่างนี้เลย
ทอดนะคะ แค่นี้ สอง
ไหนสู้ให้
ค่ะ เต็มแล้วมีต้นแคคตัสแล้วก็มีไส้กรอกอีสานทอด แล้วก็มีร้านเม่นหมึกย่างนะคะ
เนี่ยอันนี้เจ้าโบราณ อันนี้โบราณจริงของแท้ กินมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
พริกเยอะๆเลยค่ะ
เอาสองห่อนะ
ได้มาแบบจุกๆค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาฉลองปีใหม่ที่แสน extraordinary นะคะแบบธรรมดาธรรมดาของเราแล้วนะคะก็ยังมีของคุณพ่อเราอีกนะคะ เยอะแบบไม่ไหวแล้ว นี่ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย